ปันถืออะไรลูก
ลูกอ๊อด
ลูกอ๊อด ปันไหนนับซิมีลูกอ๊อดเยอะไหมมีกี่ตัว มีกี่ตัว
ห้าตัว
ไหนปันนับยังไงได้ห้าตัว
ตัวนี้ตัวที่ตัวติดติด
มีกี่ตัว
ติดตัวติด
อ่ะปันนับสิครับ เขาสิ
ตัวนี้นะ
ปันดูซิมันเยอะไหมลูก
เยอะ
ว้าว ว้าว แล้วน่ากลัวไหม ปันกลัวไหม
กลัว
ปันกลัว แล้วพอลูกอ๊อดโตขึ้นมันจะกลายเป็นอะไร
คางคก
ตัวใหญ่ไหม อืมเอาให้ลูกอ๊อดไปให้ใคร ไปให้ใครครับ
คนยาม
ให้คุณยามทำอะไร ให้คุณยามทำอะไร
ให้ไป
ไปปล่อย
นะครับเอาให้อะไร
ปันบอกว่าไงลูก
อ๋อลูกลูกอ๊อด
ลูกอ๊อด ให้ลูกอ๊อดให้พี่ออสพี่ยามทำอะไรลูก
ลูกอ๊อดทำทำอะไรครับเอาไปปล่อยหรือไงครับ
เอาไปปล่อยครับ
ปล่อยนะครับโอ้ ครับผม
เอาไปปล่อยครับ